นี่คือเรื่องราวของเสื้อผ้าที่ถูกทำด้วยใจจากบ้านสันทราย อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ที่นี่เราตั้งใจสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ทุกผืนผ้าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ถูกเก็บรวบรวม และนำมาตัดเย็บใหม่อย่างพิถีพิถัน
ขอแนะนำแจ็คเก็ตผ้าตัดต่อจาก Cotton by NAN ค่ะ นี่คือเสื้อที่เราสร้างสรรค์จากเศษผ้า ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด แต่ละชิ้นคือผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่คือการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
เราสร้างประโยชน์จากผ้าทุกชิ้นให้กลายเป็นเสื้อผ้าที่สวยงาม ทุกเส้นใยจึงเปลี่ยนเป็นผ้าที่มีชีวิต ทั้งลวดลายและสีสันเฉพาะตัว มาพร้อมกับเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเสื้อแจ็คเก็ตผ้าตัดต่อที่สร้างสรรค์ด้วยดีไซน์ร่วมสมัย สวมใส่ง่าย แต่แฝงไว้ด้วยเรื่องราวลึกซึ้ง เพราะทุกชิ้นงานสะท้อนฝีมือ ความตั้งใจ และหัวใจของคนในชุมชน เลือกสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตผ้าตัดต่อ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชน ช่วยรักษาโลกในแบบที่แฟชั่นยุคใหม่ควรเป็น เราเชื่อว่าเสื้อผ้าที่ดีไม่ใช่แค่สิ่งห่อหุ้มร่างกาย แต่ควรเต็มไปด้วยคุณค่าและจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่คุณสวมใส่ คุณจะได้สัมผัสถึงความงามที่ลึกซึ้ง ความงามที่มีชีวิตจากผู้สร้างสรรค์สู่มือคุณ
Cotton by NAN ค่ะ เป็นไอเทมที่คนรุ่นใหม่ต้องมีค่ะ รับรองว่าเท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ